คอลัมน์พูดจาภาษาโลก Donald Trump ยังเป็นผู้สมัครได้ไหม เมื่อสัปดาห์ก่อนข่าวที่โด่งดังทั่วโลกไม่ใช่ข่าวน้องไนซ์เชื่อมจิตนะครับ ถึงแม้สังคมไทยจะติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังก็ตาม ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทน ผมไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย ผมรู้แต่แว่วๆตามข่าวว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็นที่นับถือของคนจำนวนไม่น้อย นอกจากนั้นผมไม่สนใจครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่น่าสนใจกว่าเรื่องอดีตประธานาธิบดี Donald Trump ถูกศาลตัดสินผิดคดีหลอกลวงหรือฉ้อโกงถึง 34 ข้อกล่าวหา ในคดีนี้ถือว่าศาลและคณะลูกขุนมีความเห็นว่าทรัมป์ผิด 100% เพราะมีข้อกล่าวหากี่ข้อทรัมป์ผิดหมด ถึงแม้ทรัมป์พยายามปั่นข่าวให้ดูว่าถูกกลั่นแกล้ง แต่เมื่อศาลกับคณะลูกขุนตัดสินให้ทรัมป์ผิดทุกข้อ มันปั่นกระแสยาก แต่ยังว่าครับ คนที่รักและเชื่อเขาจะเชื่อทุกสิ่งที่ทรัมป์ปั่นออกมาอยู่ดี หัวใจของเรื่องคือความพยายามของทรัมป์และทีมงานยัดเงินปิดปากอดีตดาวโป๊สตอร์มี่แดเนียลเรื่องที่ทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน การที่เขามีเพศสัมพันธ์กันไม่ผิดกฎหมาย การที่ยัดเงินปิดปากก็ไม่ผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ผิดกฎหมายคือการแจ้งค่าใช้จ่ายเงินปิดปากให้เป็นค่าใช้จ่ายหาเสียงของทรัมป์ต่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เพื่อหวังลดหย่อนหรือหลีกเลี่ยงเสียภาษี ถือว่าเป็นการซุกค่าใช้จ่ายส่วนตัวในบัญชีหาเสียงแทนครับ นั่นคือหัวใจของเรื่อง ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ผมต้องใช้เวลาหักล้างความเข้าใจผิดที่ชาวต่างชาติมักมีเกี่ยวกับประเทศไทยเรา เขาชอบพูดถึงความยุติธรรมเราลำเอียง หรือพูดถึงศาลที่เลือกข้าง และจะหยิบประเด็นอดีตนายกรัฐมนตรีไทยที่พ้นจากตำแหน่ง เพราะทำรายการทำอาหารอยู่ประจำ ที่รำคาญกว่านั้นคือ มีนักวิชาการไทยทำหน้าที่ด่ารัฐบาลทุกชุดให้โลกฟัง ชอบพูดประเด็นนี้อยู่ได้ ทุกครั้งผมจะบอกเขาว่าไม่ได้พ้นตำแหน่งเพราะทำรายการอาหาร เขาพ้นตำแหน่งเพราะไม่เปิดเผยรายรับที่ได้จากโฆษณาเข้ารายการต่างหาก เหมือนกรณีของทรัมป์ในครั้งนี้ ถ้าชาวต่างชาติจะมาเถียงเรื่องการเลือกข้างของศาล โดยหยิบยกประเด็นรายการอาหารนั้นมาแน่ๆเชื่อเถอะ ผมจะได้เถียงเขากลับไปว่าศาลไม่ตัดสินทรัมป์ผิดเพราะมีเพศสัมพันธ์กับใคร แต่ผิดเพราะแจ้งบัญชีเท็จ ถ้าชาวต่างชาติและนักวิชาการไทยไม่เข้าใจตรงนี้ แสดงว่าเขาไม่อยากเข้าใจ กลับมาเรื่องของทรัมป์หลายคนคงมีคำถามสารพัด เช่น เมื่อศาลตัดสินอย่างนี้แล้ว ทรัมป์ยังมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งได้หรือไม่ เขาถูกตัดสิทธิ์หรือจะต้องพักการเป็นผู้สมัครจนกว่าศาลตัดสินอีกที เนื่องจากทรัมป์ยังไม่ได้เป็นผู้สมัครในนามพรรครีพับลิกันอย่างเป็นทางการ เขาไม่ต้องพักอะไรครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือศาลนัดฟังคำตัดสินโทษทรัมป์ในวันที่ 11 กรกฎาคม 4 วันก่อนประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันที่จะประกาศผู้สมัครพรรคอย่างเป็นทางการ สมมติศาลตัดสินจำคุกทรัมป์ยังมีสิทธิอุทธรณ์และประกันตัวได้ภายใน 30 วัน หลังศาลนัดฟังคำตัดสินโทษและกระบวนการหลังจากนั้นใช้เวลาประมาณ 1 ปีกว่าๆถามว่าตอนนี้ทรัมป์ลงเลือกตั้งได้ไหมลงได้ครับตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐขอให้ผู้สมัครเป็นคนที่เกิดในประเทศและใช้ชีวิตในสหรัฐเป็นเวลา 14 ปีติดต่อกันซึ่งทรัมป์มีคุณสมบัติครบแต่ทางการเมืองคำตอบไม่ชัดขนาดนั้นครับต้องดูว่าในวันที่ศาลนัดฟังคำตัดสินโทษนั้นศาลจะลงโทษอะไรโทษจำคุกหรือโทษค่าปรับตรงนี้ไม่มีใครรู้สถานะของทรัมป์ณตอนนี้ไม่ได้ถูกห้ามชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งๆที่สถานะของเขาณเวลานี้ถ้าลงเลือกตั้งท้องถิ่นในรัฐที่มีทะเบียนบ้านเช่นเมื่อก่อนเขามีทะเบียนบ้านในรัฐนิวยอร์กตามกฎหมายของรัฐเขาลงเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้ตอนนี้เขามีทะเบียนบ้านอยู่รัฐฟลอริดาก็เช่นเดียวกับทรัมป์หมดสิทธิ์ลงเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ระดับประเทศไม่ถูกห้ามครับ งงดีไหมครับ ถ้าวันที่ 11 กรกฎาคมศาลลงโทษทรัมป์ไม่ติดคุกในวันที่ 15 กรกฎาคมพรรครีพับลิกันสามารถประกาศทรัมป์เป็นตัวแทนของพรรคอย่างสง่างามและพูดเต็มปากได้แต่ถ้าศาลลงโทษให้ติดคุกโทษสูงสุดคือ 4 ปีในคดีแบบนี้อย่างที่บอกครับทรัมป์ยังมีสิทธิอุทธรณ์และใช้เวลาปีกว่าๆในกระบวนการสมมติว่าศาลลงโทษให้ติดคุกและทรัมป์อุทธรณ์หลังชนะการเลือกตั้งปีกว่าๆในฐานะเป็นประธานาธิบดีและแพ้การอุทธรณ์เขาต้องหลุดจากตำแหน่งทันทีหรือไม่หรือเขายื่นถึงศาลฎีกาทันทีได้ ตรงนี้ไม่มีใครรู้เลยครับไม่เคยมีกรณีแบบนี้เกิดมาก่อนแต่คงไม่แปลกใจถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นจริงๆผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กจะทำเรื่องยกโทษให้ทรัมป์หรือศาลฎีกาเองจะยืดเวลารับเรื่องหรือมีข้อตกลงให้เข้าคุกหลังพ้นตำแหน่งอย่างที่บอกครับต่อจากนี้ไปไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ถ้าเป็นกรณีผู้ว่าการรัฐทำเรื่องยกโทษหรือศาลฎีกายืดเวลารับเลือกหรือมีข้อตกลงให้เข้าคุกหลังพ้นตำแหน่งเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของชาติจะเป็นวันที่ฝรั่งสั่งสอนหรือเทศอะไรพวกเราเรื่องประชาธิปไตยอีกต่อไปไม่ได้แล้วครับ